สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพามาใช้ชีวิตหนึ่งวันในชุมชนพูนบำเพ็ญกันค่ะ ชุมชนพูนบำเพ็ญนะคะ เป็นชุมชนเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และวิถีชีวิตที่เรียบง่ายค่ะ แต่มีสีสันมากกว่าที่คิดเลยนะคะ ว่าแล้วเราก็ไปดูกันเลยค่ะ ว่าในชุมชนมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างไปเลย
วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตลาดบ้านไม้ชายคลองวันนี้นะคะเราก็จะมาศึกษาแล้วก็ดูภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะว่า ชาวบ้านเนี่ยมีกิจกรรมอะไรให้เราทำบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ศูนย์การเรียนรู้ของชุมชนภูมิบำเพ็ญนะคะ เราก็เข้าไปดูกันเลยนะคะ ว่าข้างในจะมีกิจกรรมอะไรให้ทำกันบ้าง
ตอนเช้าเราเริ่มออกเดินทางจากบ้านประมาณ สิบโมงเช้าค่ะ โดยวิธีการเดินทางไปชุมชนพูนบำเพ็ญนะคะ เราเดินทางจาก เอ็ม อาร์ ที สิรินธรไปลงที่ เอ็ม อาร์ ที ภาษีเจริญค่ะ จากนั้นเรียกรถเข้าไปต่อนะคะ ใช้เวลาโดยรวมประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ แล้วก็เดินทางมาถึงที่ชุมชนพูนบำเพ็ญกันแล้วค่ะ
เราได้เข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน เช่น ทำงานฝีมือเล็กๆ เราได้ร้อยลูกปัด ทำขนมไทย ทำยาดม ฟังดนตรีไทย และเรายังได้เรียนรู้วิถีชีวิตของคนในชุมชนที่นี่ ซึ่งถึงแม้จะเป็นกิจกรรมที่เรียบง่าย แต่เรายังได้เห็นถึงความร่วมมือของคนในชุมชน ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นมากๆค่ะ
ช่วงบ่ายเราก็ยังได้เดินดูแหล่งสำคัญของชุมชน ทั้งลานกิจกรรม ศาลาชุมชน และพื้นที่สีเขียวเล็กๆ ที่ชาวบ้านมักมาใช้พักผ่อน หลังจากนั้นก็ได้ลองพูดคุยกับคนในพื้นที่ ได้ฟังเรื่องราวเก่าๆของชุมชนบ้านพูนบำเพ็ญ โดยคุณลุงวิทยาสงวนไว้
โดยคุณลุงเล่าย้อนกลับไปว่า ในอดีต ชุมชนพูนบำเพ็ญมีเรื่องเล่าว่า หากเวลากลางคืนไม่ควรออกจากบ้าน เนื่องจากมีผีกระสืออยู่ในแม่น้ำ และเสือสมิงอยู่ในป่า เพื่อเป็นกุศโลบายหลอกเด็ก เนื่องจากชุมชนอยู่ใกล้แหล่งน้ำ เด็กอาจพลัดตกน้ำ และอีกฝั่งเป็นป่าไม้อาจจะมีสัตว์ดุร้ายหรืออันตรายซ่อนอยู่
จึงสร้างกุศโลบายนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายขึ้นมา เมื่อพูดถึงข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของชุมชนในอดีต ย้อนกลับไปในสมัยที่ความเจริญยังไม่เข้ามา ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ในเวลากลางคืน ชาวบ้านอาศัยแสงสว่างจากการจุดตะเกียงและเทียน
ในการประกอบอาหารใช้เตาถ่านที่สร้างมาจากดินเผา รวมถึงอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆในครัวเรือนที่สร้างมาจากฝีมือมนุษย์ เช่น ช้อนและจานจากสังกะสี กระบุงและตะกร้าสานจากตอกไม้ไผ่ และกระดานไม้อยู่ไฟสำหรับหญิงหลังคลอด เป็นต้น
และสำหรับกิจกรรมที่บ้านไม้ชายคลองมีให้เราทำนะคะ ก็จะมี
การทำยาดมสมุนไพรค่ะ
แล้วก็
การทำขนมไทยนะคะลูกชุบค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีอีกหลาย ๆ กิจกรรมนะคะ จะอยู่ทางด้านหลังค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
บรรยากาศที่นี่ค่อนข้างเงียบสงบ ได้กลิ่นอายความเป็นชุมชนเก่าๆที่อบอุ่นมากค่ะ พวกเราได้ทำนะคะ คือการเดินรอบชุมชน จะได้เห็นบ้านเรือนแบบดั้งเดิม ร้านค้าท้องถิ่นเล็กๆ และผู้คนที่ทักทายกันอย่างเป็นกันเองค่ะ
พอใกล้ตกเย็นนะคะ เราก็เดินกลับมาที่จุดเริ่มต้น และปิดท้ายด้วยภาพบรรยากาศชุมชนยามเย็น พร้อมกับความรู้สึกดีๆ จากการมาใช้เวลาที่นี่ในหนึ่งวัน ถ้าใครชอบการท่องเที่ยวเชิงชุมชน หรืออยากจะมาสัมผัสบรรยากาศที่อบอุ่นแบบนี้ ก็ลองแวะมาที่ชุมชนพูนบำเพ็ญกันดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ที่พวกเราพามาทัวร์ชุมชนพูนบำเพ็ญสนุกกันไหม
สนุกสนุกค่ะ ได้ทั้งความรู้แล้วก็เกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนในชุมชน
แล้วก็ได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ที่แบบพวกเรายังไม่เคยทำด้วยค่ะ
ใช่
แล้วเราก็ได้เรียนรู้ว่าคนที่ชุมชนนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะใช้เรือในการเดินทางแล้วก็ขายของด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ คนในชุมชนน่ารักกันมากๆ ใช่ไหม
ใช่
ได้อะไรกลับไปบ้างคะ
เยอะเลย ได้ลูกชิ้นกลับบ้าน
แล้วก็ได้กล้วยฟรีจากคุณลุง โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ตลาดบ้านไม้ชายคลองค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูภูมิปัญญาของชาวบ้านพูนบำเพ็ญ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ร้อนมากดูสภาพสิ
สู้ตายไหวไหมคะ
ไหวค่ะ ชิลค่ะ
เพื่อสื่อสารของเราขอคะแนนเต็มสิบนะคะ เต็มเท่าไหร่